สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่าน ผมเร็วกันแซดคนดีคนเดิมนะครับผมก็หลังจากตอนเช้านะครับที่ได้ลงคลิปคริสเปิดกาชาของคริสติน่าแล้วนะครับ เราก็ไปลุยอีเวนต์ของ Twilight Breaker กันต่อนะครับผม แน่นอนครับตามธรรมเนียมของ channel ผมนะครับ เวลามีอีเวนต์แบบนี้มาเนี่ย เราก็จะทำไกด์ในการผ่านด่านนะครับผมระดับ VeryHard นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าอีเวนต์ Twilight Breaker ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผม และแน่นอนครับวันนี้นะครับเราก็จะจัดทีมครับผมไปลุยอีเวนต์ Twilight Breaker ในการตบบอส VeryHard นะครับ โดยใช้แค่รอบเดียวก็พอนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทีมที่ผมใช้นะครับ ประกอบไปด้วยใครบ้าง โอเคครับ ทีมที่ผมใช้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยจุน คริสติน่าโคกซัมเมอร์ ซูซึนะ แล้วก็ ชิโอรินะครับผม โอเคครับทำไมผมถึงจัดเป็นทีม2 carry แล้วก็บวกคริสติน่านะครับผม เพราะว่า บอสตัวนี้นะครับผมไอบอสตะเกียงเนี่ย มันมีความสามารถในการโจมตีแบบ กวาดพื้นที่ใส่ศัตรูแนวหน้าทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญเนี่ย เวลาบอสใช้ ulti เนี่ย บอสจะโจมตีใส่ทุกคนในทีม แล้วสร้างความเสียหายโดยอิงจากตัวละครที่มีเลือดสูงสุดในทีมนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผมใช้มิยาโกะอย่างเงี้ย มันจะรุนแรงมากเกินไปครับ รุนแรงมากพอที่แบบจะฆ่าแผงหลังของเราทีเดียวหายหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมเลยไม่ใช้มิยาโกะนะครับ แต่ใส่แค่จุนคนเดียวพอ คนต่อมานะครับคริสติน่า เพราะคริสติน่าเนี่ยมีความสามารถในการเจาะเกราะนะครับผม มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีตัวเอง แล้วก็มีค่าความสามารถในการเพิ่ม TP ให้ตัวเองด้วย และที่สำคัญนะครับ เวลาคริสติน่ากด ulti เนี่ย มันจะติดคี100%แล้วก็เป็นอมตะการโจมตีกายภาพ ซึ่งบอสตัวนี้นะครับ มัน สร้างความเสียหายเป็นกายภาพทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นหลังจากที่คริสติน่ากด ulti แล้วเนี่ย บอสอ่ะมันโจมตีไม่โดนคริสติน่าแน่นอนครับ คนต่อมานะครับก็คือ โคกซัมเมอร์ครับ คือจริงๆอ่ะผมมาลองมิสกิแล้ว แต่ว่า พอลองมิสกิเนี่ยมันกลายเป็นว่าจุนกับคริสติน่ามันฮิวเลือดกันไม่ทันครับ มันฟื้นเลือดไม่ทัน เพราะฉะนั้น ก็กลายเป็นว่าแผงหน้าผมเละเทะไม่เป็นท่าเลย ผมก็เลยเลือกที่ใส่โคกซัมเมอร์แทนนะครับ เพราะว่าโคกซัมเมอร์มันฮิวทีอ่ะ ทำให้จุนกับคริสติน่าเนี่ยเต็มหลอดทีเดียวเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยครกนะครับมันมีความสามารถการ boost พลังโจมตีกายภาพให้กับเพื่อนในทีมด้วย ก็คือครบเครื่องในตัวเดียวกันเช่นกันนะครับ แล้วคนต่อมานะครับ ก็คือซูซึนะแล้วก็ชิโอริ ถ้าใครไม่ได้ปั้น 2 คนนี้นะครับ หรือมีอาริสะ 4-5 ดาวเนี่ย ก็สามารถใช้อาริสะแทนได้ครับ แต่ว่าอาริสะของผมเนี่ยจากที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ ก็ยังแค่ 3 ดาวเองก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ คือซึนะเนี่ยนะครับมันมีความสามารถคล้ายๆกับคริสติน่าเลยก็คือติดคี100%นะครับ แล้วก็ ตัวชิโอริเนี่ยนะครับก็มีความสามารถในการ boost TP ให้ตัวเองนะครับทำให้ตัวเองได้ยิง ulti รัวเร็วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า ทีมนี้นะครับสามารถจัดการเจ้าบอสตะเกียงนะครับ ผมก็ลืมนะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ ช่วงแรกก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ก็กดข้ามๆไปนะครับ เริ่มแรกก็คกจะ ปักหมุดลดเกาะก่อนนะครับ แล้วก็ boost เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนในทีมครับผม เห็นนะครับว่าตะกี้ตอนบอสโจมตีเนี่ยมันจะโจมตีโดนบริเวณแผงหน้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจูนกับคริสติน่า แต่ระยะของมันอ่ะจะไม่ถึงตั้งแต่โคกซัมเมอร์ซูซึนะหรือชิโอริเลยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอีเวนต์เนี้ยถึงต้องเล่น2 carry กันนะครับ ซูซึนะยิงไปครับ 48,000 critical โอเค ยังไม่เป็นไรครับ บอสโจมตีเป็นหมู่ก็จริง แต่ว่าเลือดตัวละครเรายังเต็มหลอดอยู่ตะกี้โคกฮิวจุนกลับมาเต็มหลอดครับคริสติน่าจะได้ใช้ ulti แล้วนะ โอ้โห ต้องบอกก่อนนะครับว่ายิ่งตัวละครของเราเลือดยิ่งเลือดน้อยเนี่ย ก็จะยิ่งติดอัมพาตนานนะ อันนี้มันเป็น คือมันมีบอกในคุณสมบัติของบอสแล้วอยู่แล้วนะครับ ซูซึนะยิงคีไป 85,000 นะครับ คือเรายิงอะไร เรากด ulti กดอะไรได้ก็กดไปเลยนะครับ อันนี้ผมโชคดีนะเนี่ย คือคริสติน่ามีเลือดเหลือปิ่มเดียวแล้วมันทันพอดีกับที่โคกซัมเมอร์ผมฮิวนะครับ ทันนะครับ ก็ โล่งใจไปได้อีกเปลาะหนึ่งนะครับ โอเคครับ ชิโอริยิงไปอีก 14,000 ครับผม จูนกด ulti ทันนะครับ ซูซึนะครับซูซึนะ จะยิงทันไหม ยิงทันครับผม คีไป 15,000 โอเค เรียบร้อยครับ เย้ เดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ ซูซึนะนะครับ ยิงไป 350,000 แน่ แล้วก็โยริอีก 290,000 นะครับผม ของรางวัลที่ได้นะครับ ก็เป็น 100 เพชรนะครับ แล้วก็เป็น 130 เศษหลังจากปรับบอสได้นะครับผม จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตะลุยอีเวนต์ Twilight Breaker นะครับ ในการตบบอสระดับ Very Hard จบในรอบเดียวนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ผมเร็วกันแซดขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ